สวัสดีค่ะ Sun Moonlight Love Reading นี่เป็นความรักราศีกันย์ประจำเดือนธันวาคม 2020 วันที่ยึดตามแบบตะวันตก และแอดมินดูแล channel แทนผู้อ่านจะแนบไปให้ใต้คลิปนะคะ พร้อมกับลิงก์ของ Facebook Instagram Facebook ข้อความความรักผู้อ่านจะพยายามเข้าไปอย่างต่อเนื่องถ้าไม่ติดภารกิจนะคะ ส่วน Instagram สำหรับท่านใดที่สนใจจะเสริมพลังงานด้วยหินมงคลหรือวัตถุมงคลสามารถกดติดตามได้เลยนะคะ ไม่ได้จัดทำเป็นการค้ามีไว้ให้สำหรับครอบครัว Sun Moonlight ของเราและท่านใดที่สนใจ ส่วนใหญ่ก็จะมีจำนวนจำกัดสำหรับบางชิ้นนะคะ ก็จะมีเป็นรอบๆ การอ่านเป็นการอ่านโดยรวมค่ะ เรื่องราวอาจจะเป็นของคุณหรือไม่ใช่เลยก็ได้ อาจจะสลับกันได้ Time Frame คลาดเคลื่อนนะคะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจ Subscribe ไลค์ แชร์ และกระดิ่ง สามารถรับชมควบคู่ได้ทั้งแบบไทยตะวันตก ทั้งวันที่แบบเดิมที่คุณเคยรับชม รวมถึงทั้งวันที่ตาม Channel นี้ค่ะ ขอทราบความรักราศีกันในทุกๆประเด็นนะคะ คู่ที่เป็นประเด็น คนโสดสถานะไม่ชัดเจน คนมีคู่ไม่มีประเด็น ขอทราบเมเนจีความรัก ราศีกัน ประจำเดือนธันวาคม 2020 Main Energy Strength คุณมีความเข้มแข็งในตัวคุณเองมากๆ ราศีกันเป็นช่วงเวลาที่คุณเรียนรู้อะไรมาเยอะ คุณรักตัวคุณเอง Strength จะออกมาบอกว่าความสัมพันธ์ท่านใดที่มีคู่อยู่แล้ว ความสัมพันธ์จะพัฒนา แล้วก็จะมีความเข้มแข็ง มีความสตรองในความรู้สึก คือมีความหนักแน่นมั่นคง ในความสัมพันธ์มากยิ่งขึ้น ความสัมพันธ์มีความแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้น ความรักมีความเข้มแข็งในกันและกันมากยิ่งขึ้น นั่นเองนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อย บางท่านอาจจะได้เกี่ยวกับอีกเกี่ยวพัน ขอโทษค่ะ เกี่ยวพันกับชาวราศีสิงห์ อาจจะรู้สึกรีบร้อนพูดไปหน่อยต้องขออภัยนะ ตื่นเต้นทุกครั้งเวลาที่อัดคลิปให้ราศีกัน เพราะว่า แอดมินเรามีราศีกันไง เขาก็จะอยู่ข้างๆแบบใกล้ชิดเพื่อรอฟังนะ <laughs> เอาละ เมเนจี สำหรับคู่ที่เป็นประเด็นราศีกัน คู่ที่เป็นประเด็นค่ะ โอ้ คุณเป็นตัวคุณเองมากนะ Hermit หมายความว่า ถ้าคุณไม่พอใจคุณก็ไม่ไปต่อ ถ้าคุณรู้สึกไม่สบายใจคุณจะไม่เปิดประตูต้อนรับอะไรที่มันจะทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจหรือไม่มีความสุข Main Energy คนโสดค่ะ เป็น The Star มีเกณฑ์การเริ่มต้นใหม่เกิดขึ้นอาจจะได้พบ New Love สำหรับบางท่าน Main Energy สำหรับสถานะไม่ชัดเจน สถานะไม่ชัดเจน Main Energy สวยเชียวอ่ะ Four of Rose น่าที่จะมีความชัดเจนเร็วๆนี้คือ Four of Wands นั่นเองคุณอาจจะดีลกับ Soulmate อยู่ก็ได้นะ คนมีคู่คะ คนมีคู่ The Magician The Dream Come True ต้องบอกว่าแบบนั้น และ Eight of Swords การ์ดสวยมากๆสำหรับราศีกันย์นะ New Love Life New Beginning การเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีข่าวดีที่กำลังจะมาถึงในเร็วๆนี้ด้วย เอาละ Romance Angel อยากจะบอกอะไรคุณ Archangel คะ ขอข้อความจาก Universe โดย Unicorn Oracle นะคะ อีกหนึ่งใบค่ะ Master Unicorn ขอคำแนะนำค่ะ เริ่มกันเลย Engagement วู้คู่กันกับ Eight of Swords ดีใจด้วยนะ หวังว่าจะไม่มีเสียงแอดมินลอดเข้ามา นะแอบจิกหมอนกันเลยทีเดียว Engagement ความรักที่มี Commitment มากยิ่งขึ้นค่ะ การมั่นหมายการแต่งงานอาจเกิดขึ้น คุณอาจจะได้เจอ soulmate ที่แท้จริงนะคะ แล้วคนคนนี้อาจจะเป็นคู่ชีวิตของคุณด้วยสำหรับบางท่านนะ Yes Energy ออกมาบอกว่าสิ่งใดๆที่คุณต้องการอะที่คุณรอคอยที่คุณวอนขอในเวลานี้ จักรวาล say yes Angel say yes หมดแล้วนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือออกมาบอกว่าคุณจะสำเร็จ และในท้ายที่สุดนะคะ Energy ออกมาบอกว่าคุณจะมีความเข้าอกเข้าใจในความสัมพันธ์มากยิ่งขึ้น หรือพบรักแบบที่เข้าอกเข้าใจ พบ Life Partner แต่เห็นไหมคะ มีความแตกต่างนะคะ แต่มันมีความลงตัว คุณอาจจะมีเกณฑ์ได้ดีลกับชาวต่างชาติก็เป็นไปได้ Miracle ค่ะ มีศรัทธามีความหวังไว้ เพราะในเวลานี้ถึงเวลาที่ปาฏิหาริย์ของการภาวนาของคุณนะคะกำลังสำเร็จผลในห้วงเวลานี้ สิ่งต่างๆที่คุณมุ่งหวังตั้งใจไว้นะคะ มันกำลังจะเกิดขึ้นจริงในเร็วๆนี้นะคะ ข้อความที่เคยเขียนไว้อัพลงหน้ามือถือ หรือข้อความที่เขียนไว้แปะข้างฝาในเวลานี้นะมันจะมีหนทางบางอย่างให้ประสบความสำเร็จ แล้วก็อาจจะเกิดขึ้นจริงในเร็วๆวันนี้ด้วยก็เป็นไปได้นะ ดีใจด้วยที่ต้องบอกแบบนี้ เพราะว่าอาจจะย้ำทุกครั้งว่าให้เขียนข้อความไว้เป้าหมายในชีวิตเนาะเพื่อคุณจะได้มีแรงผลักดันในการที่จะทำอย่าเขียนแล้วดูเฉยๆนะเขียนแล้วตั้งจิตตั้งใจแน่วแน่ ขอให้มีหนทางในการสำเร็จ คุณก็จะประสบความสำเร็จด้วยเช่นเดียวกัน เอาละเรามาเริ่มกันเลยจากคู่ที่เป็นประเด็นก่อน คู่ที่เป็นประเด็นคุณเป็น Strength และ Hermit คุณอาจจะไม่ได้พูดคุยกับคนที่เป็นประเด็นมาได้สักระยะ อาจจะเกิดจากตัวคุณเองที่ตัดสินใจ ยุติความสัมพันธ์หรือว่าเงียบนิ่ง หันกลับมาอยู่กับตัวคุณเอง ถามความต้องการว่าคุณต้องการอะไร Strength คุณเข้มแข็งมากเพียงพอและมีเกณฑ์ว่าคุณจะ move on นะ คุณจะเลือกหนทางที่ทำให้คุณมีความสุขที่สุด ไหนขอดูตัวคุณนิดนึงค่ะ ดูตัวคุณตัวเขาและ future ตัวคุณอาจจะเดินออกจากความสัมพันธ์มาแบบเงียบๆนะ คุณยอมที่จะเหงา ยอมที่จะโดดเดี่ยวสักระยะหนึ่ง ดีกว่าจะต้องอยู่ในความสัมพันธ์แบบที่ มันก็เหมือนกับไม่มีกันและกันอยู่แล้ว เขาอาจจะทิ้งไว้ให้ เขาอาจจะปล่อยให้คุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันเย็นชามาตลอด มันก็ไม่ต่างอะไรกับการอยู่คนเดียว ในท้ายที่สุดคุณตัดสินใจเดินจากมา ขอดูตัวเขาค่ะ ตัวเขาในเวลานี้เป็น King of Swords เขามีความรู้สึกว่าคุณเป็นฝ่ายทอดทิ้งเขา เขารอคอยให้คุณเป็นฝ่าย take action คุณอาจจะดีลกับชาวธาตุลมและธาตุดินด้วยกัน นะคะ แต่การรอคอยอาจจะไม่สำเร็จผล ซึ่งทำให้เขาเริ่มรู้ และ เขาอาจจะเริ่มเรียนรู้แล้วก็ได้เนื่องจาก Strength พร้อมกับ King of Swords ออกมาบอกว่าเขาเริ่มเห็นความจริงอะไรบางอย่างแล้วว่า ในท้ายที่สุดเวลาที่ไม่มีคุณอยู่นะคะ เขารู้สึกเหงา ในท้ายที่สุดเวลาที่ไม่มีคุณอยู่ เขามีความรู้สึกว่าเหมือนชีวิตมันก็ค่อนข้างว่างเปล่า เขาอยากที่จะให้มีวันคืนนั้นกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ในเวลานี้เหมือนเขารอดูและเฝ้าหวังเหลือเกินว่าคุณจะเป็นฝ่าย take action เพราะก่อนหน้านี้ Five of Pentacles ออกมาบอกว่าคุณอาจจะเป็น the giver คุณเป็นฝ่ายให้ให้ให้ในสิ่งที่เขาต้องการอยู่เสมอ และเขารู้สึกดีวันหนึ่งผู้ให้หายไป เขาก็ยังมีความหวังว่าคุณจะยังเป็นฝ่ายให้อีก ซึ่ง มันคงจะเป็นการคาดหวังที่ผลนี้ไม่ถูกต้องแล้วล่ะ เพราะคุณตัดสินใจโฟกัสที่ตัวคุณเองนะคะ โอเค ขอดู future หน่อยค่ะ Future ของคุณคือ Ten of Pentacles คุณมีเกณฑ์การ move on เริ่มต้นใหม่ และมีเกณฑ์การพบรักครั้งใหม่ไปแล้ว ต้องบอกว่าไปแล้วเพราะ energy เหมือนคุณเจอรักครั้งใหม่ที่เริ่มมี commitment เริ่มมีความสุขกับชีวิต ไม่ใช่เริ่มหรอกมีความสุขกับคนคนนี้ ซึ่งอาจจะเป็นชาวธาตุดินธาตุไฟ แล้วก็อาจจะมีเกณฑ์พูดคุยถึงขั้นแต่งงานด้วยก็เป็นไปได้ แล้วคนคนนี้คุณมีความรู้สึกว่าเป็นคนที่พระเจ้าส่งมาให้คุณเยียวยาจิตใจคุณจริงๆนะมันเหมือนเป็นปาฏิหาริย์ที่คุณได้พบเจอกับคนคนนี้นะคะ ที่ต้องบอกว่าแบบนั้นเพราะว่าเอจี้เหมือนได้เจอแล้ว ถ้าท่านใดยังไม่ได้เจอนะมองดูว่าในเร็วๆนี้คุณคงจะได้เจอเพราะปาฏิหาริย์เกิดขึ้นจริงๆจากการภาวนานั่นเองนะทีนี้เขาอาจจะต้องพลาดหวังแล้วล่ะในการรอคอยให้คุณเป็นฝ่าย take action นะคะติดต่อสื่อสารกลับไป เหตุการณ์อาจจะสับกันได้ แต่ Eight of Swords ออกมาบอกว่าเร็วๆนี้คุณอาจจะได้รับข้อความหรืออะไรบางอย่างที่ไม่คาดคิดจากคนคนนี้ แต่ Four of Cups ออกมาบอกว่าคุณอาจจะไม่ตัดสินใจเดินกลับไปในหนทางเดิมอีกแล้วก็ได้ เพราะเอจี้ออกมาบอกว่าคุณมีเกณฑ์การเริ่มต้นใหม่ รักครั้งใหม่กับชาวธาตุลมด้วยและความสัมพันธ์พัฒนาดีมากๆดีวันดีคืนเลยทีเดียว เอาละ เรามาต่อกันที่คนโสดกันเลยนะ คนโสด Main Energy Strength และ Energy ประจำธันวาคมเป็น The Star คุณมีเกณฑ์ได้พบรักครั้งใหม่แน่ๆ คนคนนี้ดูดีมากๆเลย หรือคุณทั้งคู่ดูดีดูสมกันนะ มองดูโดยรวมคนคนนี้มี Energy ของ Life Partner เพราะ Engagement ขึ้นนะคะ แล้วก็ Eight of Swords ขึ้น ดังนั้นคุณอาจจะได้พบเจอคนคนนี้ธาตุลมธาตุไฟแบบที่ไม่คาดฝันด้วยก็เป็นไปได้ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดู Energy คนที่กำลังจะเข้ามา คนคนนี้เป็นโอกาสที่ดี เป็นรักที่ดีในชีวิตเลยทีเดียวนู้ Eight of Swords ขึ้น2ครั้ง ราศีกันย์ปฏิเสธไม่ได้ว่าเหมือนบางท่านได้เจอแล้ว ถ้าไม่ได้เจอจะเจอในลักษณะที่เรียกว่าไม่คาดคิดไม่คาดฝันเนาะอาจจะไปในสถานที่รื่นเริง แต่คนคนนี้ดูดีมากๆนะ อาจจะไปในสถานที่รื่นเริง หรือว่างานเลี้ยง งานประชุม งานสังสรรค์ งานแต่งงานหรืออะไรพวกนี้ หรือว่าเพื่อนอาจจะแนะนำให้คุณได้เจอคนคนนี้ มีเกณฑ์พัฒนาไปจนถึงขั้นแต่งงานด้วย คือเวลาที่เจอกันอ่ะมันเหมือนเป็นโชคชะตาพรหมลิขิตอยู่แล้วล่ะ มันเหมือนกับเป็นปาฏิหาริย์ในชีวิตเหมือนกันนะ ขอให้คุณได้เจอเร็วๆนะ ดีใจด้วยจังเลยจ้ะ เอาละอะไรเรื่องราวอะไรต่างๆที่ไม่สบายใจผู้อ่านมองดูว่า Eight of Swords ออกมาบอกว่ามันเคลียร์จบลงไปแล้ว ทีนี้คนที่เข้ามาหาคุณใหม่ใน Energy เป็น Nine of Swords หมายความว่าก็อาจจะต้องทำงานหนักหน่อยนะ เพราะคุณมีกำแพงสูง แต่มันก็ไม่ยากหรอกนะ ถ้าเขาเริ่มต้นจากความจริงใจต้องบอกว่าแบบนั้น ผู้อ่านขยาย Nine of Swords ให้ค่ะ โอเค Five of Cups ออกมาบอกว่าคุณคนโสดคะ จริงๆ แล้วมีใครบางคนคิดถึงคุณอยู่ด้วย Someone from your past อาจจะกลับมาขอโอกาสขอโทษ ซึ่งผู้อ่านมองดูว่าทำไมเขาถึงเป็น Nine of Swords เพราะคุณอาจจะไม่ตัดสินใจให้โอกาสเขา เพราะคุณพบเจอ New Love ของคุณแล้วนั่นเองค่ะ คุณคนโสด เอาล่ะ Future ออกมาบอกว่า Judgment New Love การเริ่มต้นใหม่ค่ะ การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่กำลังจะเข้ามาสู่ชีวิตคุณ การ์ดของเซนต์ไมเคิลออกมาบอกว่า รักครั้งใหม่เข้ามาในชีวิตคุณแล้ว และเป็นโอกาสที่ดีที่คุณจะได้สานสัมพันธ์ไปจนถึงขั้น ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันกับคนที่คุณเฝ้าหวังเฝ้ารอนะคะ คือ Life Partner คู่ชีวิตของคุณนั่นเองเนาะเข้ามาแบบปาฏิหาริย์ทีเดียวสำหรับบางท่าน เอาละ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่สถานะไม่ชัดเจนราศีกันไหนดูหน่อย Strength กับ Four of Rose สมมติว่ามันชัดเจนไปแล้วมั้งคะสำหรับบางท่าน ถ้าเพิ่งเริ่มคบกันก็จะแสดงออกให้เห็นเลยแหละว่าเขาชอบคุณมาก คุณดีลกับคนที่เปิดเผยในความรู้สึกการ์ดออกมาดีมากๆก็รับไว้ ถ้ารู้สึกว่าไม่ใช่ดูสถานการณ์ต่อไปนะคะ ถ้ารู้สึกว่าไม่ใช่อีกแปลว่าไม่ใช่ละไปคนโสดดีกว่าเนาะ move on นะ เอาล่ะ แต่สำหรับเคสที่คุยกันและยังไม่ชัดเจน มองดูเหมือนกับว่าเขาก็ชัดเจนแต่แรกว่าเขาชอบคุณนะ แล้วคุยไปคุยมาคุณอาจจะเจอกับคนคนนี้ผ่านทางโซเชียลมีเดียเว็บเดทอะไรก็ตามแต่แหละ แต่มันเริ่มพัฒนาความสัมพันธ์ดีวันดีคืนด้วย และเขาเริ่มพูดถึงอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้น ถ้าคุณมีคำถามในใจว่าคนนี้เป็น soulmate ไหมแองเจิลบอกว่า yes แม้ว่าจะมีความแตกต่าง แต่ด้วยโชคชะตานะคะ ด้วยความรักความเข้าอกเข้าใจ จะทำให้ความรักครั้งนี้คุณสามารถมีความสุข ได้แต่งงานได้สร้างครอบครัวอย่างที่คุณมุ่งหวังตั้งใจไว้จริงๆ คือราวกับ miracle ราวกับปาฏิหาริย์เลยทีเดียวนะ เอาละเดี๋ยวเรามา clarify กันหน่อย ขอดู energy ฝั่งคุณฝั่งเขาและ future นะคะ energy ออกมาบอกว่า Nine of Rose ตอนนี้สถานการณ์มันเหมือนคุณและเขาอยู่ในห่วงของการรอคอยเนาะ คุณอาจจะเครียดในเรื่องของการรอคอยการได้เจอกันหรือเปล่าคะ เพราะว่าคุณเป็น long distance สำหรับบางท่าน ขอดูเขาคนนั้นนิดหนึ่งค่ะ Energy ของเขา Energy ของการรอคอย การเดินทาง การเจอกัน การสานต่อแผนการนั่นเอง จริงๆ เหมือนคุณทั้งคู่คุยกันเรื่องอนาคต คุณทั้งคู่เห็นด้วย มันเหมือนแบบ ทำไมยังไม่ได้เจอกันสักที จะได้เจอกัน ได้ออกเดทจริงๆ ได้พบปะ ได้เห็นรอยยิ้ม ได้เห็นหน้าอะไรประมาณนี้ คุณและเขาในช่วงเวลานี้อยู่ในช่วงเวลาที่เรียกว่าได้แต่นิ่งๆ คุยกันในแต่ละวันอย่างมีความสุข แล้วก็รอคอยให้ได้เจอกันน่ะ เป็นประมาณนี้ Energy ธาตุไฟบนชาร์ตและธาตุลมสูงมาก ขอบทสรุปค่ะ ขอบทสรุปค่ะ Future เอาละยังไงคุณต้องได้เจอกันแน่ๆ Energy ของข่าวดี Energy ของ Ace of Pentacles Ace of Pentacles เนี่ยยังไงคุณได้เจอกันอยู่แล้ว และรักครั้งนี้เป็นรักที่ดีได้แน่ๆ เพียงแต่อาจจะต้องใช้เวลาหมายถึงอดทนรอสักนิดนึง ไม่ช้าไม่นานละค่ะ คุณทั้งคู่คงจะได้สานสัมพันธ์ใน step ต่อไปนะคะ เอาละไหนเรามาต่อกันที่ คนมีคู่ที่ไม่มีประเด็นบ้างเนาะความรักของคุณดีวันดีคืนน่ะเข้มแข็งมากๆ Magician คุณทั้งคู่อธิษฐานภาวนาขอให้ได้เจอกัน คุณทั้งคู่ได้เจอกัน ความรักมันลงตัวเต็มที่เต็มไปด้วย passion ความสุขเวลาที่ได้คุยกัน ความสัมพันธ์พัฒนารวดเร็วมาก บางท่านอาจพูดคุยกันเรื่องมั่นหมายแล้ว และใช่คนคนนี้สามารถเป็นคู่ชีวิตของคุณได้ แม้ว่าจะมีความต่าง แต่ปาฏิหาริย์แห่งความรักมันมีจริงนะ คนเราเวลารักใครมากๆ ก็สามารถที่จะปรับตัวให้เข้ากับเราได้ และเราเองก็สามารถปรับตัวให้เข้ากับเขาได้ ให้เข้ากับเขาได้นั่นเองนะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดู energy ตัวคุณกันหน่อย Energy ตัวคุณเป็น Three of Swords คุณกลัวความผิดหวังนะ เพราะอาจจะเกิดความผิดหวังที่ผ่านมาจากสิ่งต่างๆที่ผ่านมา หรือคุณอยู่ในช่วงเยียวยาความรู้สึก แล้วก็คู่ของคุณเนี่ยเขาช่วยคุณได้ดีมากๆ หรือในเวลานี้รอให้แผนการเรื่องแต่งงานสำเร็จเสร็จสิ้น แต่มันยังไม่สำเร็จ มันเลยค่อนข้างที่อาจจะเครียดสำหรับคุณนะ เอาละ Three of Swords อยากจะบอกอะไร อดทนรออีกหน่อยนะ Energy ออกมาบอกว่าแบบนั้น ในเวลานี้ขอให้มีความสุขในเรื่องงานเรื่องเงินไปก่อน เหมือนเป็น long distance หรือในเวลานี้แผนการมันไม่สำเร็จและคุณเก็บความเครียดไว้คนเดียวนะ เอาล่ะ ขอดู Energy ของเขากันหน่อย คุณไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง เต็มไปด้วยความรัก Eight of Cups ค่ะ เขารักคุณมากๆ และ Eight of Swords ไม่ว่ายังไงผู้อ่านมองดูว่าเขาจะหาทางลงได้ แต่ในช่วงเวลานี้ผู้อ่านเข้าใจหลายคู่เนี่ยติดปัญหาเรื่องเศรษฐกิจเรื่องการเงินหรือในเวลานี้คุณอาจจะเครียดเรื่องเงินคุณอยู่นะคะ เครียดไม่รู้จะทำยังไงที่จะมีรายได้เข้ามาให้มันพอสำหรับตัวคุณสำหรับครอบครัว ถ้าเป็นคุณผู้ชายก็สำหรับอนาคต แต่ไม่เป็นไรนะด้วยความรักสามารถอดทนรอได้ ช่วงนี้โฟกัสไปที่เรื่องเงินก่อนดีกว่า เรื่องมั่นหมายแผนการในอนาคตเก็บไว้ก่อน รอปีหน้าให้สถานการณ์มันดีก่อน อย่างน้อยๆเราต้องมีวัคซีนก่อนนะ มีวัคซีนป้องกันโรคและให้สถานการณ์เนี่ยมันปกติที่สุดนะ แผนการระหว่างคุณกับเขาเนี่ยถึงจะลงตัวนะ อ้าวเราขอ Future Love หน่อย Future Love ออกมาเป็น Eight of Pentacles คู่แล้วไม่แคล้วกันหรอกค่ะ ยังไงต้องได้อยู่ด้วยกัน นับจากนี้เรื่องงานเรื่องเงินของคุณก็จะดีขึ้น ความรักมี commitment มากขึ้น แล้วก็เร็วๆนี้คู่ของคุณก็อาจจะให้ความช่วยเหลือ support คุณในเรื่องการเงิน เพราะเขารู้ว่าคุณลำบากด้วยก็เป็นไปได้ เกณฑ์การสร้างอนาคตอยู่ตรงนี้นะคะ เกณฑ์การได้อยู่ร่วมกันกับคนที่ใช่อยู่ตรงนี้ และสิ่งใดๆก็ตามที่คุณเฝ้าหวัง มันก็กำลังจะเกิดขึ้น ดังนั้นก้าวต่อไปนะคะ อย่าเพิ่งท้อกับการรอคอย ทุกอย่างมันมีเวลาของมันเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม มันจะเป็นวันที่คุณยิ้มอย่างมีความสุขได้เต็มที่อาจจะยิ้มทั้งน้ำตาด้วยซ้ำเพราะผู้อ่านเข้าใจสถานการณ์ช่วงนี้นะคะ ไม่เป็นไรค่ะ ความรักยังอยู่ตรงนี้ในทุกๆสถานะ ให้คุณตัดสินใจเลือกสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อตัวคุณเองแล้วก็ก้าวต่อไป รักและเป็นกำลังใจให้ราศีกันย์พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ